สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับเลิฟนะครับกับรายการบันเทิงสมาคมนะครับรายการบันเทิงดีๆฮะที่เราจะหยิบข่าวข่าวของดารา แล้วก็เรื่องราวในวงการบันเทิงนะครับทุกเรื่องร้อนประเด็นฮอตนะฮะเราหยิบมาให้คุณได้ชมกันก่อนใครแน่นอนนะฮะทาง S Channel แบบนี้นะครับแต่วันนี้เลิฟจะมีเรื่องไหนมาอัปเดตกันบ้างนะฮะไปชมได้จากตัวอย่างครับ
โตโน่โต้ข่าวล็อกผลโหวตเดอะสตาร์ ปัดควงสาววันสงกรานต์ เขตฐานทัพฟุ้งทั้งธุรกิจทั้งคลื่นลูกทุ่งเวิร์กลงตัว เปรยพร้อมแล้วเรื่องปั๊มทายาท หนิงจินสวีทแนบชิดที่สิงคโปร์โชว์รักหวานเหมือนเดิม หนุ่มศรรามโต้ฉีดสเต็มเซลล์